พ่อพ่อพ่อวันนี้เราจะทำจักรยานแบบนี้พ่อ นี่พับคออ่อนเอวอ่อนยืดพับได้เป็นไงเป็นไงแค่ขันคอแข็งโป๊กแข็งโป๊ก
กึ๊บ
ไปเลยไปเลย
เออมึงช่วยกูเข็นหน่อยมันจะได้มันจะได้จบจบ เออเข็นไหม
เห็นไหม
เดี๋ยวสิ ทิพหาย
เฮ้ย
แม่งขับกินลมชมวิวไอ้เหี้ยตัวหนักเลยเหอะ
อะไรเนี่ยแล้วเส้นเหล็กมาทำไม ทำอะไรกันเนี่ย
คุณมองยังไงเป็นเศษเหล็กเศษขยะชัด
เอ็กบาร์พี่น้องยืด
โธ่ คืออะไรอ่ะ
จับมันตั้งขึ้นมา
เฮ้ย เฮ้ยเออแม่กำลังอยากได้เราตักผ้าอยู่พอดี
ๆอ้าว
สวัสดีครับ
มาสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ BO YOSHI Channal กลับมาอีกแล้วนะคะกับไอ้บรรเจิดเขาจะรังสรรค์ประดิษฐ์ให้ทุกคนได้ดูในคลิปนี้นะคะไม่แน่ใจว่าจะประดิษฐ์อะไรเดี๋ยวไปติดตามเลย
เราได้ไอเดียมาอีกแล้วกับจักรยานพับได้แบบคอย่นแบบนี้ เป็นป้องเลยเป็นป้องข้าวหลามเลย
เขาถามจริงทำ
ผมเลยต้องไปหานี่ไง
ไม่ซื้อจักรยานพับได้อะ
คออ่อนพับได้มันแข็งอยู่เลยอันนี้เรียกว่าจักรยานย้วยได้ดีกว่าตามฝรั่งเขาเลยแล้วมีขันชะน็อกตึงด้วย
ขันชะน็อกด้วย
เอ้ยตึงเป๊ะเราไปได้โครงมาแล้วนี่
ก่อนที่จะทำเดี๋ยวไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ
นะ ไปถามดีกว่าพ่อพ่อพ่อวันนี้เราจะทำจักรยานแบบนี้พ่อ นี่พับคออ่อนเอวอ่อนยืดพับได้เป็นไงเป็นไงแค่ขันคอแข็งโป๊กแข็งโป๊ก
ทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไร
ขี่ได้ขี่ได้เป็นไงไหนๆก็ไหนๆแล้วนะขอจักรยานสักคันคันไหนเนี่ย ญี่ปุ่นนี่สู้ไม่ได้เลยนะเรามาช้อปปิ้งรถกันวะกูไม่มีรถจะตัดแล้วนะตอนนี้
นี่นี่
เราเอาไปเป็นตัวทดสอบก่อนได้ถ้ามันดีถ้ามันโอเคเราจะทำเป็นคันใหญ่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเดี๋ยวทำให้พ่อดูพ่ออาจจะอึ้งทึ่งแล้วพ่ออาจจะเอ้ยยิ้มเอ้ยรถดีว่ะเฮ้ยเอาไปทำให้พ่ออีกคันนะพ่อได้ขนสบายๆเนี่ยใส่ เอ็น วี ได้ไม่เกะกะเอาไปขี่ขี้ไปขี่เยี่ยวที่ตลาดพระอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวดู ขั้นแรกนะทำป้องก่อนป้อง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 เงี้ยประมาณสี่เมตรได้มั้งเนี่ยแบบแรกเราตัดรถโครงจักรยานออกมาให้เรียบร้อยก่อนเสร็จปุ๊บเราจะไปทำป้องเพื่อที่จะมาทำแทนเหล็กตรงนี้จริงๆแล้วเราสามารถใช้เหล็กตรงนี้ได้นะแต่ว่าเราจะทำยังไงให้มันสวบกันได้มันจะต้องสร้างตัวสวบขึ้นมาอีกถูกไหมเดี๋ยวว่าลองดูเดี๋ยวเลือกมาก่อนถ้าเป็นตัวของเดิมเองมันก็จะสวยหรือเป็นของใหม่ก็ได้ดับแรกเราต้องชำแหละจักรยานของเราก่อน นี่
แบบนี้ไปหาหน้าบ้านอะเกลื่อน
เราต้องการเป็นคันเอามาทำลาย
ขั้นต่อไปเราจะมาทำยังไงกันต่อ
กำลังนึกอยู่เดี๋ยวเราจะใช้เหล็กที่เราซื้อมาเนี่ยแทนโครงของมันตรงเนี้ยมันจะสร้างเป็นไส้ส่วนตรงนี้มันจะเป็นตัวเอาพุตของมัน ตัวนอกปอกนอกเดี๋ยวเรามาทำป้องก่อนป้องป้องป้องเดี๋ยวเราตัดห้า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 รอไว้เลยสร้าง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 ให้เสร็จเลยแล้วเดี๋ยวร้อยสลิงไม่ง่ายอย่าตายแป๊บเดียวไปตัดเหล็กกันเลย ตอนนี้เรากำลังจะเชื่อมแล้วมันจะน่าจะจะไปประมาณอย่างนี้ อีกอันนึงก็จะเสียบหลังเสียบหน้าต่อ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 กันไปเป็นขบวนมันจะหลุดได้ใส่ได้ ได้เวลาแล้วนี่ <laughs> ก๊อปปี้เลยเขาเจาะตรงนี้กูก็เจาะตรงนี้เลย เออ นี่เราได้สลิงมาโอ้โหยาวจัดยาวจัดเลยครับนี่ที่เขาทำคือเขาเอาตัวนี้ยึดน็อตบีบน็อตไว้คาไว้อย่างงี้สองสายหน้าเนี่ยเป็นเส้นเดียวหลังรวม
เอาปลายเอาไว้ตรงนี้
อ่านี่เราเจาะนี้ก็ได้นี่รถไทยนี่มันเฟรมมันแตกหมดเลยนะดูดิคุณภาพคันนี้มันเท่าไหร่สามพันไม่ได้เรื่องเลยนะบอกตรง คุณภาพนี่แบบเราไปซื้อจักรยานญี่ปุ่นมือสองให้ลูกขี่ดีกว่าหรือไม่ก็ซื้อนี่ครับ
เอ็กซ์ อาร์ ที Moto
ถูกต้อง
เป็นจักรยานไฟฟ้าแข็งแรงทนทาน
ดีสุดละจบสุดปั่นได้ทั้งครอบครัวโครงอลูมิเนียมล้อแม็กดิสเบรกระบบไฟฟ้าโอ้ยลุยได้
อันนี้คือนักขายที่ดีที่สุด
ขั้นต่อไปเราจะทำการไว้ร้อยสลิงกลับมา
มันจะเป็นจักรยานแบบย้วยย้ายได้ยังไง
เขาเรียกจักรยานพับได้
หน้าตามันจะไม่ใช่จักรยานแล้วนะเนี่ย
ฝนตกแล้วเนี่ยแบกเข้าบ้านก่อน
เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นจักรยานยังไง
ใกล้แล้วใกล้ได้ขี่แล้วจะได้ขี่แล้วนี่เดี๋ยวรอเราเอาตัวต่อมาเสียบก็เป็นคันแล้ว
นี่นะตอนนี้พี่ยิ้มก็ใส่ตัวต่อ
นี่
ข้อต่อเอ้ยดูดีเหมือนกันนะเหมือนหนอนเลย
จักรยานหนอน
เดี๋ยวมาดูติดตามกันนะคะว่าเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเป็นหน้าตาไงใช้งานยังไง
มันจะต้องเสียบเข้าตรงนี้ให้ได้
ใช่ เราต้องต่อปูนขึ้นมาหรือเปล่า
ใช่แล้ว
องศาตรงนี้
เฮ้ย
เอ้ยเป็นทรงจักรยานแล้ว
อ่า
นี
ตอนนี้เป็นจักรยานหนอนอยู่จักรยานเอวอ่อนซ่อนเงื่อนหน้าตาตอนนี้คือยังขี่ไม่ได้นะยังหยองหยอยหยองหยอยอยู่
่ แต่ว่าดูจากความเป็นไปได้อะพอยึดตึงมันก็
อ่ามันคือการเร่งตึงอะเนาะเดี๋ยวถ้าเราสเตย์ตึงเมื่อไหร่อาจจะเห็นผลก็ได้ตอนนี้เราต้องไปสร้างน็อตหรือประกับยึดอะไรมางี้ก่อนจริงๆแล้วเนี่ยเราถ้าเรามีไอตัวรัดแคมป์อ่ะเขาเรียกแคมป์รัดสลิงอ่ะเดี๋ยวเขาก็ออกไปดูที่ร้านค้าหน่อยดีกว่าเผื่อมีมันจะง่ายในการทำงานแบบนี้ไง
แข็ง ตอนนี้เราต้องแก้ไขตรงไหนบ้างตัว
เปลี่ยนระยะนิดนึงดูแล้วถ้าการเจาะออกข้างแบบนี้มันก็ไม่ทำการไม่ยันพื้นอ่ะ
ไม่ยันพื้นข้างหลังพอดี
อืม หนึ่งลูก นี่มันก็จะแบบ ตึงๆอ่ะเดี๋ยวพอสเตย์ปุ๊บนี่มันจะล้างทุกอย่างเข้าหากันหมดนี่
เอ้ยนี่ไงนี่ไงเริ่มตึงแล้ว
อ่าทีนี้เราก็ทำงี้เราเก็บอันนี้ที่เราไปซื้อมานี่ครับเขาเรียกว่ากิฟรัดสลิงตัวนี้รับแรงดึงได้แบบมหาศาลเลยนะ
อืม แล้วตัวที่เป็นตัวเขาเรียกว่าดึงให้ตึงคือตัวข้างหน้าใช่ไหม
อืมถูกต้อง
รัดเข้าไปค่ะตอนนี้
นี่ เดี๋ยวเราก็ตัดส่วนที่เกินทิ้งออกไปนะเราไม่ห่วงสลิงอยู่แล้วเมตรละสิบแปดบาททิ้งแม่งเถอะ อืมนี่เห็นไหม ตอนนี้เราจะได้ทรงแบบ
อ่าโอ้โหเป็นไง
ไหน ตอนนี้เท่ากับจักรยานกำลังยังพับอยู่เราก็จะใส่ตัวนี้เข้าไปครับเราจะเชื่อมนี้เข้าไปนี้หน้าหน้านี่เลยนะ
จักรยาน แล้วตอนนี้เราก็ต้องมาดูด้วยว่าเราต้องเจียตัวนี้ออกแค่ไหนให้มันเทียบกันพอดี
อ่าถูกต้องอาจจะไม่ต้องเลยก็ได้นะนี่นะแล้วก็แกลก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 เกียร์สิครับรออะไรไป
โอเคเห็นไหม
มั่นใจใช่ไหมว่ามันจะกลับมาได้เหมือนเดิม
ดูสภาพตอนนี้นะคะทุกคน
ไม่ค่อยมั่นใจเลยว่ะใครมั่นใจมั้งวะ
มันต้องได้ดิวะ
เออ
ไอ้ยีราฟดึกๆมันยังยืนตรงได้เลย
มันแค่ยังไม่ทำรัสเตเอง
ใกล้จะได้เห็นแล้วนะคะทุกคนอึดใจเดียว
ห้ามตั้งชื่อ
จักรยานเหล็กไทยนี่บอกเลยว่า นุ่มนวลชวนฝันมาก ตอนนี้เราจะทำการทดสอบก่อนว่ามันสามารถที่จะล้างตึงอย่างที่เราคิดไว้ได้หรือเปล่าเรามาซ้อมเบิงอยู่เด้อไป เราจะหักคอแล้วนะทุกคน
อ่าเฮ้ยเป็นทรงจักรยานแล้วข้างหลังยังไงข้างหลังเฮ้ย เฮ้ย ตั้งขึ้นได้เปล่า ตั้งขึ้นได้เปล่า
ตึงหรือไม่ตึงหรือไม่ ตึงหรือไม่
ได้อีกได้อีกได้อีก
อึ๊บอื้อหือ
มันกลับมาตึงได้อยู่นะ
ยกไปอีกยกไปอีก
ยังยกได้อีกยกได้อีก นี่นี่นี่เอาอีกไปอีก
เอาเอา
อีกกึ๊บ
อื้อหือ
เรียบร้อยเรียบร้อย
ยังไม่ได้ครบเลยครับเขาก็ไปซะแล้ว
โขงขาด
โอเค
นี่เป็นไง
เป็นยังไงล่ะ
เป็นไง
เป็นยังไงล่ะ
ยังไม่ได้ขี่เลยฝรั่งหลอกเราหรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้มันเป็นทรงก่อนไอ้เหี้ยเอ้ย สภาพเนี่ยเห็นไหมว่า มันไม่เป็นรถและหลังจากที่เราสเตย์มันขึ้นไปแล้วมันจะกลายเป็นรถที่อยู่ทรงและมั่นคงนี่มันคือจักรยานพับได้ของมันเจิดที่ทุกคนส่งมาให้เราดูไง
จักรยานม้วนได้
เห็นไหมม้วนได้เห็นไหม เห็นไหมพ่อครับพ่อดูสิครับ นวัตกรรม
เมื่อกี้มันลากมามันยังเป็นคัน
พ่ออย่าเพิ่งดูถูกไปนี่มันคือการพับเก็บตอนนี้มันพับอยู่นี่พ่อเวลาพ่อจะขี่ใช่ไหมพ่อแค่ยัด นี่
เฮ้ย
เป็นไงพ่อเริ่มเป็นทรงแล้วใช่ไหมพ่อ <laughs> พ่อใจเย็นพ่อใจเย็นไว้ก่อนยัดเข้าไปอีก
เดี๋ยวมันก็แข็งอ่ะ
นี่ นี่โอ้ย แข็งโป๊กใส่แฮนด์
ไป
เป็นไงพ่อเป็นไง
ไปปัน
เป็นไง
เฮ้ยคลิปนี้พ่อไม่พูดอะไรเลยว่ะตัว
หลังเข้าไป
อึ้งดิ
เห็นไหมนี่ไงพ่อ
เป็นใครใครก็อึ้ง
เป็นไง
เป็นทรงอ่า
เป็นใครใครก็อึ้ง
อ่าเป็นไง
ไม่รู้จะสรรหาคำอะไรมาด่าพวกมึงจริงๆไอ้ขมเหมาหมา
ปั่นได้ปั่นได้ปกติแหละ
เฮ้ยเฮ้ย
ใช่ปะ
เฮ้ย
ปั่นนี่ปั่นนี่มึงปั่นสิปั่นเลยดิ
พ่อไปไหน พ่ออย่าเพิ่งไปดิ
พ่อต้องมองอีกมุมนึง ถึงแม้เราจะไม่สำเร็จในขั้นตอนการทำให้มันแข็งแรงแต่เราก็สำเร็จในขั้นตอนการทำให้มันม้วน
พ่อลอง
พ่อลองปั่นดิ
พ่อลอง
ของดีๆมึงเก็บเอาไว้
ฮะ
ของดีๆมึงไม่ต้องถึงมือฝีมือพ่อ
โธ่ นี่แฮนด์หลวมเฉยๆไม่งั้นจะปั่นให้ดูแล้วเนี่ยมันไปได้พ่อ
เอาไปสิเอาไป
เข็นแล้วเข็นแล้วเออ
เอาไปเอาไป
ก็ไปได้นะ
โอ้โหทำแม่งครึ่งวัน
อ้ายบ่อยากเสือสายตา
แต่ความพิเศษของมันอยู่ตรงนี้
ฮะอ๋อพับได้
อ่า
อ๋อรวมเป็นก้อน
อ่า
เวลาชั่งโลมันจะได้แบบไม่เกะกะไง
อ่าเห็นไหม
อ่า
เห็นไหมจะไม่มีจักรยานพับได้รุ่นไหนทำได้แบบนี้
เออเป๊ะ
ใช่
ได้เนี่ยใส่คอไปนิ้งหน่องก็ขับได้แล้วนี่เอาใส่คอให้ดีๆดิ
อืมนี่ใส่คอขี่ได้เลย
ฮะ เออใส่คอขับได้แล้ว
นิ่งไว้ลูกนิ่งไว้
อันนี้นองนี่นองขับ
นิ่งไว้ก่อนนิ่งไว้ก่อน
มันมานะน่าดูไอ้เหี้ย
เห็นไหม เห็นไหมพ่อ นี่พ่อ
ขนาดขนาด
ตายแล้ว
ขนาดมันทำไม่ได้มันก็ยังจะทำ
รอแป๊บนึงพ่อเดี๋ยวผมไปเชื่อมคอก่อน
เชื่อมทำไมอะลูก
มันมันหลวมเชื่อมมันนี่ให้มันตรงมันจะได้ขี่ได้
เหรอ
อย่าเลยเปลืองไฟ
โอ้โห
ยัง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 ไม่จบ
ไม่รักดีจริงๆ
โอ้โห
ความพยายามอยู่ที่ไหน
โอ้โห
ความสำเร็จอยู่นั่น
ทั้งทั้งนี้มันก็รู้นะว่าทำออกมามันขี่ไม่ได้แต่มันก็ยังต้องทำ โอ้โหกู
เอ้าทำไมแฮนด์กูไม่ไปด้วยอ่ะ
นั่นดิ จักรยานมึงก็ไม่ดี
ไปแล้วลุง หน้าด้านหน้าด้านอยากโชว์อยากโชว์
อ่ะพอยังไงก็ต้องกูก็ต้องขับได้ละยิ้ม
ไปวะ ปั่นแล้วก็ล้มล้มแปะแล้วนั่นแหละ ไป
รถเนี่ยรถ
ไปแล้วไปเลย
เออมึงช่วยกูเข็นหน่อยมันจะได้มันจะได้จบจบ เออเข็นไหม
เห็นไหม
เหนื่อยใจเหลือเกินยิ่งไขว่คว้ายิ่งไกล
นี่ทำตั้งครึ่งวันนะพ่อ
ยอม
ทำไมพ่อขี่ไม่ได้เป็นที่พ่อ
เออเออโอเค
อี พีนี้เป็นที่พ่อ
เออฝีมือเขาดีแต่พ่อขับไม่ได้
เนี่ยดูดิ
เออ
ขนาดตั้งมันยังตั้งได้เลยแต่พ่อขี่ไม่ได้
เออ เออ
โคตรพ่อโคตรแม่มึง
เป็นไง ดู ดูสภาพโอเคเจอกันใหม่ อี พี หน้าถ้าอยากจะให้ทำจักรยานอะไรแบบนี้ขี่ได้มั่งไม่ขี่ได้มั่งประสบความสำเร็จหรือไม่ก็ส่งมาเดี๋ยวจะทำให้ดูว่ามันจะไปได้จริงหรือว่าเขาโกหกเรา อี พี นี้ต้องบอกเลยว่าก็อย่างที่เห็นอะดูสภาพดิเนี่ย bye bye สวัสดีครับ